กลาบานะครับจาก ทวายนะฮะวันนี้เรามาอยู่ที่ทวายแล้วนะครับผมนะฮะ ด้านหน้าจะเป็น บรรยากาศของ หมู่บ้านที่อยู่นอกทวายนะครับผมนะฮะ นี่คือลักษณะบ้านของชาวบ้าน ที่นี่นะครับผมนะฮะ หลังคามุงจากนะฮะตัวอาคาร ตัวบ้านเนี่ยจะเป็นลักษณะทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ายกพื้นสูงนะฮะมีไม้ไผ่สานขัดแตะนะฮะเป็นฝานะฮะฝาไม้ไม้ไผ่สานขัดแตะ อากาศที่ทวายเช้านี้ก็ถือว่าไม่ร้อนและไม่หนาวนะฮะอากาศกำลังดีเลยนะครับ มีหมอกนะฮะ ลอยอ้อยอิงนะฮะ อยู่ตรง เขาด้านโน้นนะครับผมนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะออกไปสำรวจชายทะเลกันครับผมนะฮะที่เมืองทวายนะครับผมนะฮะ งั้นเดี๋ยวเราเดินทางไปเลยครับผมนะครับ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
ด้านหน้าของเรานี่คือเรียกว่าหาดมิ้นคออนะฮะ เหตุที่มีชื่อว่ามิ้นคออเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดเรามองจาก Google Map นะฮะจากแผนที่เนี่ย พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีลักษณะคล้ายกับเกือกม้านะครับผมก็เลยมีชื่อว่ามิ้นคออ ซึ่งแปลว่าหาดเกือกม้านั่นเองนะครับ ประมาณเป็นลูกเขาเลย
ဒီဟာလား
ตีห้าล่ะ
ဒီဟာကိုပြောတာလား
အဲ့ပဲ
ငါမဟုတ်
งามง
ကဲ
အမငါမဝဲငါမဟိုလေ
ပစောမို့
ပစောမိုทำกับกุ้ง
လွယ်အလွယ် လွယ် လေးခေါ်တာ
เป็นข้าวเกรียบทำจากกุ้ง
ก็เลยว่าไปซอมก
စမုတ်
บะซองบะซองมง
ပစော မုတ်
อ่าเรียกบะซองมงนะฮะเป็นขนมพม่านะครับที่ที่ทำจากกุ้งนะฮะเรียกบะซองมงนะฮะมงแปลว่าขนมบะซองแปลว่ากุ้งนะฮะขนมกุ้งบะซองมง ราคาเท่าไหร่ เปิดเล่าเลย
พี่
တပိတ်တော့ကိုခွန်နဲ့ထောက်
คุณทองเจ็ดพันจาร์ด
จะต้องจัด
ထုတ်ပြီးရ တဲ့တထုပ်ကိုနှစ်ရာ
ชิมไหม
ชิมกันเนี่ย เราก็ตัดตัดตัดแล้วก็ใส่ถุงเนี่ยตัดไว้แล้ว
นะอ๋อ อ๋อนี่เป็นข้าวเกรียบอย่างนี้เหรอ
ตอนแรกทำอย่างนี้แล้วก็ไปตากแดดอย่างนี้พี่
อ๋อเอาไปตากแดดนี้ก่อน
ตากแดด เห็นแล้วก็ตัดเลยเอากรรไกรมาตัด
พูดง่ายๆคือตอนแรกคือทำอย่างนี้ก่อน
ใช่
ทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็คือตัดเป็นแผ่นๆอย่างนี้
ครับ นี่ตัดตากแดดนู่นนู่นนู่นฝั่งนู้น
เอาไปตากแดดตรงนี้ก่อน นะฮะพอตากแดดตรงนี้ก่อน พอตากแดดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็เอามาตัดเป็นแผ่นอย่างนี้
ครับเอากรรไกรมาตัด
อ่า อ๋อ
แล้วก็เอาไปทอดกินเลย
ก็เป็นข้าวเกรียบกุ้ง
ครับ
อ๋อนี่คือวิธีการการทำข้าวเกรียบกุ้ง นะฮะ ขั้นตอนแรกก็คือทำแบบนี้ก่อนนะครับ มันมีส่วนผสมอะไรบ้างมีกุ้งแน่นอน
อือฮึ
มีแป้ง มีอะไรอีกอะ
เอามาเอามือทำว่าเชลี่เชลี่เชลี่น่ะโยยเลยวะนะบะ
ถั่ว
ဒါမှကျုပ်ပါ
เสือบอทำเจ๊ต้องพู
ကျုပ်ပါဆရှုမှုပါရဲ့
เกลือ
มีเกลือ
ရတော့ချုံ ပါရဲ့
อือ
มีเกลือ
ရတော့မပါ
ชูรสไม่ใส่
အဲ့လို ရပေါ့
ไม่ใส่ชูรส มีเกลือมีกุ้งมีแป้งแป้งอะไรแป้งข้าวเจ้าข้าวเหนียว
เอาเขาไม่ได้เอามือละเอามือก่อนที่ทำละทำมึงไงล่ะ
ကျုံမ
ไอ้
ကျုံမ
โจดูทำอยู่
ကျုပ်ဆိုမှအိုကေထုတ်လေးလာနေမှာ
เจ้ามึงเนี่ย
ကျုပ်အိုကေထုတ်လေးလာနေ
เขาไอ้เขาไอ้เขาเจ้า
เป็นข้าวเจ้านะ เสร็จแล้วก็คือมาตากแดดตรงนี้นะฮะขั้นตอนที่สอง ตากแดดนี้คือหนึ่งประมาณกี่วันหนึ่งวัน
ถ้ามายีเท่าไหร่เจ๊กี่แม่ ถ้ามียีเท่าไหร่มอง นี่บุล่าง
အမဆိုမူလာတဲ့ဆိုညာရ
วันเดียว
วันเดียว แล้วก็มาตัดเป็นแผ่นอย่างนี้
မိမိ ဝဲ
อ่ะ
မောတော့ကူလို့ချောပပကြည့်ပြခုနမျိုးမောတော့ကူလို့
ตอนแรกตัดเป็นแผ่นอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็คือเสร็จแล้วใช่ไหม เอาไปใส่ถุง
เอาเอาเยอะงานเยอะชอบก็น่าใจมันหรอ
အမဆိုအဲအမဆိုနေတဲ့အမကူအမမူလာညာတော့ပဲချိုနေပြီရ
อ่าได้ครับผมตัดได้แล้ว
ก็คือเอาไปทอดทอดทอดได้ละ
ไปทอดกิน
အမေမဲမောတော့ ကူစားနာ တဲ့ချိုယူလာပ
แล้วส่งขายที่ไหนเนี่ย
ให้ปูเป้นู่นน่ะหนูให้ให้ให้ปูยังนู่น
ကဲ အကို Dawei ဆိုရဆိုင်လေးကူ
เอาส่ง
ကူဖာ
ส่งที่
ညော ဖလာတဲ့အော်ဘောလေး
ร้าน
ที่ร้านนะอ๋อเขามีเป็นถุงสำเร็จรูปไหม
ที่ในเมือง เอามือเรา
เป็นถุงขายที่นี่
อินเขาได้เทวีเซนเซดูนมาละชีละ
อืมအကိုမျိုးတော့မေသေးရ
นะ
เอาไปส่งที่ร้านอย่างเดียว
အေးဓမ အခု အဝါတော့ထုတ်ပြီးတော့ရုံနေရှိရ
ทวีตานมาละ
တစီမေသေးရ
มีสำเร็จรูปมีแต่ยังไม่มีชื่อ
မ ကြတိစာတို့ရတယ် ဆိုတော့
อ๋อ
อืม
ใส่ถุงใส่ถุงขายอย่างเดียวนะ
စီမေ ရ သေးရ
ใส่ถุงไข่
ขายถุงเท่าไหร่
เขาให้มันเลยนะ
ထဲမှာထောင်းနေရ
สองร้อยจัด
สองร้อยจาน
ถุงละสองร้อยจัดเขามี
โอเค ข้างหน้านี้นะ
ขนาด ข้างในข้างใน
ที่ทอดกรอบเสร็จแล้วยังไม่มี
ครับ
จะเป็นแบบนี้มากกว่า ใส่ถุงแล้วก็ขาย
ဘုမ ပုံတော့နည်းနည်းပြတယ်ပုံတော့မ ကတော့ လာပဲဝိုင်း
ที่ทอดแล้วนี่มีไหม
เจ๊ต้นอ่ะ
ที่ทอดขายแล้วกินได้เลยเนี่ยมีไหม
มีครับผมข้างใน
มีใช่ไหมเดี๋ยวเราไปเราไปชิมกัน
เอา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 ไว้ไหน
อ๋อนี่ฮะเอามาทอดกรอบ
ชนะ
ပေါထွဲ
บะซอง
ของอ่านเหรอ ไม่มี
从阿的从阿的还能没有？
ได้เหรอ <laughs>
น่ากินมากเลยนะ
ชิมก็ให้ชิม